เลือดโอเคครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดนะครับ ว่างเลยครับปลาเยี่ยม
เป็ดบ้านบิ้งเลยนะ
ครับว่างเลยครับ ปลาขอเบอร์ข้างเลยครับ ที่นี่มีทั้งเป็ดไข่และไก่ไข่ ตรงนี้เขาเอิ้นบ้านนะครับเนี่ย
บ้านบิง
บ้านบิง
ตำบลบิงโนนสูง
บ้านบิงตำบลบิงอำเภอโนนสูงนะครับอยู่ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะครับเป็ดเก่าของป่าแกก็มีอยู่แล้วนะครับนี่นะ อยู่นี่เรียกอย่างไรครับไก่ไข่กับมีเนาะ
ไก่ไข่มีอยู่300
ไก่ไข่300ตัวแล้วก็ เป็ดไข่ประมาณเกือบพันแล้วนะครับ นี่นะครับ
ธุรกิจอยู่กับบ้านนะ
ธุรกิจอยู่กับบ้านนะครับ งานอดิเรกเนาะ ออกว่าอะไรออกกำลังกายย่ำว่างจาก
นี่ยามว่าง
การวิ่งส่ง นี่นะครับป๋าแกมีรถนำเที่ยวด้วยนะครับรถนำเที่ยวอยู่ที่ตำบล บ้านบิงพี่น้อง FC ใครที่อยู่นครราชสีมาหรือใกล้พื้นที่ใกล้เคียง อยากใช้บริการ
ไปอยู่กันหมด
ทัศนศึกษาผมครับ
แม่น
เป็นรถบัสนี่เนาะ
เป็นรถทัวร์ของสั้น
รถทัวร์2ชั้น จุได้คนครับต่อคัน
คันหนึ่งก็ไม่เกิน50คน
ไม่เกิน50คนนะครับมีทั้งหมด4คันนะครับท่านใดที่อยากจะใช้
มีแบบ VIP 2
VIP 2แล้วก็
เป็นรถพัดลมธรรมดานี่แหละ
พัดลมธรรมดาก็มีนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาใครที่อยาก ทัศนาจรครูบาอาจารย์ท่านใดที่ หารถอยู่นะครับติดต่อป๋าแกได้เลยหรืออยากจะได้ไข่เป็ดสดๆใหม่ๆเนาะไข่ไก่ด้วยนะครับก็โทรหาป๋าแกได้เลยป๋าขอเบอร์ไว้นะ
081
081
955
955
2253
2253นะครับใครที่สนใจอยากจะ กินไข่เป็ดสดๆไข่ไก่สดๆใหม่ๆโทรหาป๋าแกได้เลยหรืออยากจะใช้บริการรถทัศนศึกษารถนำเที่ยวนะครับก็มีให้เนาะ
มันต้องไปถ่ายตรงนั้นนะ <laughs> มาเพชรกับโคเลย
ครับ เดี๋ ยวผมไว้หน้าคลิปเดี๋ยวผมไว้หน้าคลิปและกลางคลิปให้เนาะนี่นะคือเป็ดสาวที่เรานำมาส่งลูกค้านะครับ อายุ5 เดือนกว่านะครับ เป็ดที่เราเลี้ยงชุดนี้คือเราทำไปส่งให้พี่น้องชาวนครหลวงเวียงจันทร์นะครับเปิดออเดอร์มา 2,000 กว่าตัวแต่พอถึงเวลาจริงเอา 1,000 กว่าก็เลยได้แบ่งมาให้นะครับเป็นเป็ดที่ได้อายุนะครับแล้วก็จะติดตรงที่ว่าช่วงนี้ทุ่งไม่มีนะครับ ทุ่งไม่มีให้กินเท่าไหร่นะครับก็เลยเอาเข้ากลับเข้ามาเลี้ยงบ้านนะครับก็เลยได้เอามาส่งเลย ก็ถือว่าโอเคไปนะครับได้เป็นอายุดีแล้วก็ ค่อนข้างโอเคดีนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้เป็ดสาวก็โทรหาผมได้ 0872282121 นะครับ ส่วนใครที่อยู่ละแวกบ้านบิงนะครับตำบลอำเภอโนนสูงตำบลบิงบ้านบิงเนี่ยแหละครับอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่เลยถ้าเกิดคนทางบ้านผมอ่ะถ้าเกิดจะ จับจังหวะง่ายๆหรืออะไรง่ายคือเลยบ้านส้มเนาะป่าเนาะ
ใช่
คือทางหลวงเนาะป้อมทางหลวงบ้านส้มเนาะ
ใช่
จะเป็นจุดที่จำง่ายไม่งั้นก็จำว่าบ้านที่ทำกรงหมูเนาะ ใช่ไหม
ใช่ใช่บ้านที่ทำกรุง
นี่นะครับ ถ้าเกิดจำตรงนี้ง่ายๆคือบ้านที่ทำกรงหมูจะรู้เลยนะครับคือถ้าพูดอย่างนี้รู้กันทั่วประเทศนะป่า เอา
<laughs>
จริงนะป่าบ้านทำกรงหมูเนี่ยคือ
คือสมัยแต่ก่อนนะเขาเลี้ยงเขาแบบว่าเขาจับหมูขายไงแถว
อ๋อแถวนี้จับหมูขายครับผมคือแบบจะรู้กันทั่วประเทศเลย
หาหมูขาย ก็เลยไปบ้านเลยไปยิกมันขึ้นชื่อว่าบ้านจับหมูขาย
บ้านจับหมูขายโอ
เลยไปอีก2 กิโล
้ชื่อบ้านจับหมูขาย
ดอนหวาย
ดอนหวายอ๋อ ดอนหวายคือจะจับหมูขายเนาะ ประมาณนี้นะครับให้พี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องเกษตรกรพี่น้องหลายๆท่านได้ชมนะครับ
เวลาว่างมันเป็นประโยชน์
อันนี้ ป๋าแก เวลาว่างจากการขับรถเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่ขยันจริงๆและหยุดนิ่งไม่ได้นะครับก็เลย ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่เยอะมากเลยนะครับก็ใครที่อยากจะได้ รถทัศนศึกษานะครับก็ฝากที่ด้วยมี VIP 2 คันแล้วก็มีพัดลมอีก2คันนะครับ มีรถทั้งหมด4คันนะครับมีบริการให้ ครูบาอาจารย์พี่น้อง หรืออบต.เทศบาลที่อยากจะใช้รถนำเที่ยวติดต่อหาป๋าก็ได้เลยนะครับ หรืออยากจะได้ไข่เป็ดไข่ไก่มีนะครับที่นี่มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ทั้งเป็ดทั้งไก่มาลงทั้งเป็ดทั้งรถลงให้พี่น้อง FC แล้วก็หลายท่านชมนะครับ อยากให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือคนที่อยู่ตามละแวกนี้ได้กินของสดๆใหม่ๆนะครับนี่นะช่วยสนับสนุน ลูกค้าผมด้วยเอาให้แบบไม่พอขายเลยจะได้สั่งผมอีก เนาะป๋าเนาะถ้าเกิดไม่พอขายยังไงก็ต้องขยาย
มีโครงการอยู่แล้ว
มีโครงการอยู่แล้วเนาะป๋าเนาะ
อืม
พอเบิ่งแล้ว เรือบ่ป๋าจังที่เฮ็ดมานี่เรือบ่
มันก็ประมาณ50-50
50-50
ถ้าเราไปยืมเขา
คือหักค่าอาหารแล้วเหลือ 50-50คือเฮาได้ราคาเต็มราคาขายเลยบ่
ใช่ ไม่ราคาคิดแค่100เดียว
โอ้คิดแค่100เดียวยังเหลือบ่ป๋า
ก็ที่เหลือเป็นค่าคนขายไง
โอ้ คือเกินจาก100ไปค่าคนขาย
ให้ลูกสาวไปขาย
อ๋อ
<laughs>
ก็ป๋าหักแล้วก็ยังเหลืออยู่บ่ครับ
เขาก็ได้130แล้วมันก็ส่งแม่100เดียวคือเก่า
ก็คือว่าส่ง100กับบ่ขาดทุนบ่ครับป๋า
ก็คิดเราคิดแค่นั้นประมาณนั้น
มือหนึ่งขายได้มือละแผง
โอ้มันนี่ก็มือได้มือละหกแผงเจ็ดแผงแต่ว่า
โอ้เก็บได้6 7แผงแต่บ่พอขาย
คือมันเจอเป็ดที่ไม่ได้รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ทั้งเป็ดน้อยทั้งเป็ดสาวทั้งเป็ด อายุมันอยู่ปนกันหมดไง
ครับครับ ครับครับครับ ให้พี่น้อง FC และพี่น้องเกษตรกรฟังป๋าแกพูดไปนะครับเพราะว่า ไข่แกตีไว้แผงละ100ก็ไม่พอขายนะครับ ก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากจะ หารายได้เสริมหรือบางคนก็เป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับก็ลองค่อยๆคิดค่อยๆนั่นดูแล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ก็คือเลี้ยงเป็ดไข่นะครับยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งอาชีพแล้วกันเนาะ โอเคคลิปนี้ทำไว้ปานนี้นะครับฝากพี่ไว้ด้วยอย่าลืมนะครับใครที่อยู่แถวบ้านบิงนะอยากจะใช้รถบริการท่องเที่ยว หรือทัศนศึกษาโทรหาป๋าก็ได้เลยป๋าขอเบอร์อีกรอบ
ครับ
เผื่อมีใครอยากได้ รถทัศนศึกษาขอเบอร์อีกรอบ
อ๋อ 0819552253
081955 ฮะสุ
9552253
955 2253
น้องเบนน้องเบนทัวร์ ชื่อรถน้องเบนทัวร์
น้องเบนทัวร์นะครับนี่นะครับ search เข้าในเพจมีใช่ไหมครับ น้องเบนทัวร์นะครับใครที่สนใจอยากจะ <coughs> ใช้รถบริการทัศนศึกษาหรือกินไข่สดใหม่โทรหาป๋าก็ได้เลยโอเคไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ